โรงแรมเปิดใหม่ย่านบางแสนที่สุดแสนจะเป็นส่วนตัว ขับรถจากกรุงเทพแค่หนึ่งชั่วโมงนิดๆ ก็ได้สัมผัสกับบรรยากาศริมทะเลที่สุดแสนจะสงบใครจะไปคิดครับว่า ย่านบางแสนก็มีหาดส่วนตัวกับเขาด้วยนะ ตามกันมาเลยกับที่นี่ Symphony of the Sea ครับ ที่นี่เป็นโรงแรมติดทะเลเปิดใหม่ย่านบางแสน ที่ตกแต่งแบบ luxury ตั้งแต่ทางเข้าล็อบบี้เลยนะ วันนี้พวกเราจองห้องแบบ Deluxe Sea View ที่เห็นวิวทะเลแบบพาโนรามาพร้อมวิวสะพานขาวที่ทอดยาวลงทะเล บอกเลยว่าคุ้มสุดๆครับ จะนอนชมวิวจากห้องนอนหรือจะนั่งชมวิวจากห้องน้ำขอบอกเลยว่ามันสวยมากจริง ๆ ครับ หรือใครชอบว่ายน้ำที่นี่ก็มีสระว่ายน้ำที่ชั้น สอง สามารถนอนมองชายหาดและทะเล ถือว่าชิลสุดๆเลยครับ หรือจะเดินมาข้างๆโรงแรมก็มีร้านอาหารที่ชื่อว่าซีโซให้เราได้นั่งทานอาหารเย็นพร้อมชมพระอาทิตย์ตกกันด้วยนะ เหมาะที่จะพาครอบครัวมาพักผ่อนนั่งชมวิวทานอาหารอร่อยๆขอบอกเลยว่าบรรยากาศดีสุดๆไปเลยครับ แถมที่นี่ยังมีโชว์ควงไฟทุกวันตอนหนึ่งทุ่มด้วยนะครับ ตัดภาพมาในบรรยากาศยามเช้า ที่โรงแรมมีบริการอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ที่โซนห้องอาหารชั้น สอง จะมีทั้งอาหารไทยสลัดบาร์ชากาแฟและเมนู breakfast ให้เลือกอีกมากมายนะ อิ่มสุดๆไปเลย อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่สะพานสีขาวที่ทอดยาวเข้าหาท้องทะเล ที่เราสามารถเดินไปชมวิวกลางทะเล เก็บภาพบรรยากาศสวยๆ เป็นอีกมุมที่พลาดไม่ได้จริง ๆ ครับ ขอแอบกระซิบว่าห้องพักที่นี่เต็มเร็วมากนะ โรงแรมติดทะเลใกล้กรุงเทพแบบนี้ อย่าลืมแวะมาพักผ่อนกันนะครับ บ๊ายบาย